ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ BMW สามหนึ่งแปด ไอ คันนี้เป็น อี สามสิบหก โฉมนกแก้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย cc เกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดี รถใช้งานปกติ แอร์เย็น ภายในตามรูป ตัวรถมีริ้วรอยการใช้งานบ้าง ช่วงล่างดี เอกสารครบ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ